สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ โห คนวันอาทิตย์คิงเหรียญนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือว่าใครที่กำลังรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ บางคนนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จ หรือบางคนเรียกว่าอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะนะธุรกิจการค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ สองถ้วยนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆนะคะ การงานนะคะ ประเภทร่วมหุ้นนะคะ ก็เขาเรียกว่าโดดเด่นนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทการพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ประเภทเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ การงานคนวันอาทิตย์ขยันนะคะ กระตือรือร้นนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน บางคนมีโอกาสไปทำบุญนะคะ นะก็ถ้าใครได้เงินมานะคะ ก็หา แบ่งเวลานะคะ ไปทำบุญบ้าง เรียกว่ามีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญ การให้ทาน การสวดมนต์ การบวช การปฏิบัติธรรมก็ได้ บางคนช่วยเหลือสังคมนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ หรือว่าไปทำบุญร่วมกันนะคะ กินทานอาหารร่วมกัน คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจนะคะ ก็เรียกว่ามาจากแดนไกลก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ สมุดเงินเก็บธนาคารนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซี มีเลขศูนย์สองศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สองศูนย์เก้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์โอ้โหคนวันจันทร์สิบดาบนะคะ วันนี้คนวันจันทร์มีความเครียดหรือเรียกว่ามีความทุกข์ใจกังวลใจนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะหรืออยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือว่าอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะนะใครที่ ใครหลายๆคนเขาเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินนะคะหนึ่งถ้วยนะคะกินเยอะด้วยอาหารการกินยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่นะคะนะหรือบางคนเรียกว่ายิ่งเครียดก็จะยิ่งกินกินแล้วก็หายเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครรองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะหนึ่งถ้วยก็เรียกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีส่งสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ จัตริกนะคะนะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับทำบัตรประชาชนต่อทะเบียนต่อประกันนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่า มักจะเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานราชการนะคะสองไม้เท้านะคะการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้าบางคนเกี่ยวข้องกับการทำวีซ่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะคะช่วงนี้เรียกว่าจะทำอะไรอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะลำพังทำคนเดียวมันก็เรียกว่าไม่ได้นะคะหรือว่าการคิดคนเดียวทำคนเดียวนะคะมันอาจจะทำให้เรามีอุปสรรคหรือว่า ล่าช้าได้นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะของคนวันจันทร์บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะนะสิบดาบขึ้นมาเป็น center นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ หมอนัดฝังเข็มนะคะปวดหลังกระดูกสันหลังก็ได้นะคะหรืออยู่ในช่วงของการนัด นัดตรวจ เช็คสุขภาพของเราเองนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะนะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะสิบดาบเขาเรียกว่าขวากท้องขวากครรภ์ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ มีโอกาสเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชค <coughs> ขอโทษค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ King of Cup นะคะราชาถ้วยนะคะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนตัวของเราเองก็เป็นที่ก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีด้วยนะคะนะเรียกว่าไม่คิดร้ายกับใครนะคะมักจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะช่วงนี้นะคะ นะการงานนะคะงานเยอะงานมากเรียกว่าทำงานสากกะเบือยันเรือรบหรือบางคนมีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยนะคะ ห้าดาบนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้เราต้องไม่ใจร้อนนะคะการงานอาจจะล่าช้าบ้างหรือว่าหรือว่าอาจจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มก็ได้ด้วยนะคะนะแต่ยังไงเราก็เขาเรียกว่าต้องใจเย็นนะคะมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ปัญหานะคะนะได้ด้วยนะคะ Tower นะคะ Tower ห้าดาบนะคะนะใครบางคนอึดอัดนะคะเกี่ยวกับการงานเดิมๆเก่าๆอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะอยากลาออกถ้าเรามีความใจร้อนนะคะมันมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แบบกระทันหันนะคะ Tower นะคะเรียกว่าการงานมีโอกาสโยกย้ายนะคะจุดหักเหนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของ <coughs> มี Tower นะคะเราต้องไม่ประมาทในการใช้รถใช้ถนนนะคะช่วงนี้อุบัติเหตุเล็กใหญ่นะคะต้องรอบคอบนะคะหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่าการเงินช่วงนี้นะคะมีโอกาสใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ได้นะคะบางคนอาจจะอยู่ในในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะ นะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมนะคะหรือปลูกตอกเสาเข็ม เกี่ยวข้องกับ การก่อสร้างก็ได้นะคะนะส่วนใครที่ทำที่ทำงานทางด้านประเภทก่อสร้างนะคะอาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ <coughs> สุขภาพนะคะของคนวันอังคารนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบร้อนในนะคะบางคนทานน้ำน้อยนะคะนะหรือบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะช่วงนี้คนไม่สบายหรือมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอวมงคลนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขศูนย์แปดห้า หกนะคะศูนย์แปดห้าหก ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะแปดเหรียญ คนวันพุธช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะนะเขาเรียกว่ายิ่งขยันยิ่ง ได้เงินนะคะนะการเงินจะได้มาจากความสามารถจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะนะก็โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการโชว์ฝีมือนะคะในช่างอู่ช่างซ่อมนะคะหรือเรียกว่าธุรกิจที่เรากำลังหารายได้อยู่นะคะโอ้ยสิบเหรียญการเงินดีนะคะคนวันพุธนะคะนะก็เรียกว่าจะมีโอกาสได้รับ โชครับเงินก้อนใหญ่นะคะการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือใครที่กำลังรอการเงินอยู่นะคะก็จะได้รับข่าวดีบางคนนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกช่วงนี้นะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะ ได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะมีดวงเดินทาง นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้การพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงหรือว่ามีความขยันนะคะหรือใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานหรือว่าการเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะช่วงนี้นะคะบางคนเจอกันในสายงานนะคะหรือบางคนเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขแปดศูนย์ สี่ ศูนย์นะคะ แปดศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ต่อไป คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Chariot นะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานหรือบางคนเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะการทำวีซ่าช่วงนี้นะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการซื้อ รถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะเรียกว่าใครที่มองนะคะเกี่ยวกับการซื้อรถใหม่พวกนี้นะคะก็จะได้ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ ห้าไม้เท้านะคะการงานช่วงนี้แข่งขันสูงนะคะ นะโดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเราหรือการงานนะคะวันนี้ใครที่ทำงานประเภทร่วมทีมร่วมกลุ่มนะคะนะกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานวันนี้เรามีโอกาสโดนเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันได้นะคะพวกห้าไม้เท้านะคะคนตีกันหรือเรียกว่าคำพูดที่ไม่ลงรอยกันนะคะหรือกับลูกค้าก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะบางคนบางคนอาจจะเป็นกับคนใกล้ตัวก็ได้ด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะนิ่งๆไปบ้างนะการงานช่วงนี้นะคะหรือบางคนก็เรียกว่าการรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะรอเวลารอจังหวะหรือว่ารอโอกาสนั่นเองนะคะ เจ็ดไม้เท้าแต่คุณก็ยังมีความขยันนะคะมีความเพียรพยายามหรือว่ามีความกระตือรือร้นนะคะช่วงนี้นะคะนะถ้าใครรองานอยู่ใช้ความขยันหน่อย active ตัวเองหน่อยนะคะก็จะ มีโอกาสได้ได้งานหรือว่าการได้รับข่าวดีนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ตามปวดตามไหล่ตามบ่านะคะปวดแข้งปวดขาบางคนเกี่ยวข้องกับฟันด้วยนะคะการเงินนะคะมีโอกาสเสียเงินนะคะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะบางคนก็ซื้อใหม่หรือบางคนก็มีโอกาสซ่อมแซมนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะบางสิ่งบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดห้าสี่เจ็ดนะคะเจ็ดห้าสี่เจ็ด ต่อไปคนวันศุกร์ สาม คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์ราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่แกร่งนะคะเขาเรียกว่าถ้าในเรื่องของการงานนะคะ คนวันศุกร์นะคะ เป็นคน อดทนนะคะ เป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะ ผู้ชายแกร่ง ผู้หญิงแกร่งนะคะ ช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ The Emperor นะคะนะดวงของคนวันศุกร์ก็เรียกว่ามีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงาน โดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะใครที่กำลังสมัคร นะคะ แข่งขันหรือว่าสอบนะคะ เกี่ยวข้องกับทหารตำรวจ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่น หรือว่าเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะ โดดเด่นนะคะนะมีดวงเดินทางด้วยนะคะ Judgment คำพิพากษานะคะ มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึง มีโอกาสเขาเรียกว่า ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ จะได้แบบ กระทันหันได้ด้วยนะคะ หรือการเดินทางที่ไม่ได้วางแผนก็ได้นะคะนะ Judgment ขึ้นมาก็เรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ทุกอย่างนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียด หลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ ใครมีคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลจะยกฟ้อง แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ ถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ เรียกว่าตัดสินจากความยุติธรรม นะคะ ตัดสินจากการกระทำของเรานะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ช่วงนี้สอนคนวันศุกร์มามากมายนะคะ พวก Judgment เขาเรียกว่า บางคนรู้จัก การใช้ชีวิตที่ละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ นะหรือว่าปรงปรงกับชีวิตก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าไม่ประมาทกับชีวิตนั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ รอบคอบนะคะ ราชินีถ้วย Judgment นะคะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่ ไม่ประมาทหรือว่ารอบคอบที่มากขึ้นนะคะนะในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดด้วยนะคะ โดยเฉพาะใครที่มี ครอบครัวนะคะ มีลูกมีลูกมีหลานนะคะ มักจะอยู่กับเขาเรียกว่าทำอาหารนะคะ ให้คน ให้ลูกหลานกินหรือว่าคนรักกินนั่นเองนะคะ คนรักทานนั่นเองนะคะก็เรียกว่าการกินการทานนะคะ ดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ หรือเรียกว่า บางคนอยู่เฉยๆก็นะคะทำความสะอาดไปเรื่อยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะราชินีถ้วยนะคะเป็นไพ่แห่งความรักความสะอาดนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะบางคนมีโอกาสอยู่กันแบบกระทันหันนะคะบางคนจดทะเบียนแบบกระทันหันแต่งงานแบบกระทันหันหรือมีบุตรหลานแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็น เป็นโสดนะคะก็มีโอกาสพบ คนถูกอกถูกใจบางคนเป็นได้ต่างชาติต่างภาษานะคะ ใครที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะมองโดยรวมแล้วคนโสดช่วงนี้ ดีนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่หรือว่าเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรนะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์เขาเรียกว่าปากเป็นเอกคำพูดมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะสามเหรียญจะโชคดีเรื่องการค้าการขายนะคะ นะการค้าการขายของเรายังมีเขาเรียกว่ายังไม่เงียบเหงานะคะยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะหกเหรียญนะคะนะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะนะเมตตาเราตลอดนะคะช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานหรือตัวเราเองก็อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมการเงินก็ได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะบางคนบุตรหลานบริวารนะคะคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะคิงดาบนะคะปกป้องคนในครอบครัวปกป้องเขาเรียกว่าบุตรหลานบริวารได้ดีนะคะถ้าในในเรื่องของการงานนะคะมีความรับผิดชอบดีมากนะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะแปดดาบนะคะ นะคิดเขาเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะกังวลใจในสิ่งที่เขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะคิดวกไปวนมาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนสายตาด้วยนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สามหกศูนย์แปดนะคะสามหกศูนย์แปดนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ